เป็นคอนเสิร์ตที่เหล่าอากาเซ่เมืองไทยรอคอยค่ะ ที่จะได้พบเจอกับหนุ่มแจ็คสันหวัง หรือแจ็คสัน GOT เซเว่น กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าแจ็คสันหวัง Magic Man World Tour สองพันยี่สิบสอง Bangkok Presented by Brand นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนปีนี้ค่ะจำนวน สาม รอบด้วยกัน การมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ของหนุ่มแจ็คสันหวังนะคะเป็นการเปิดคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง Magic Man World Tour สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเขาเลือกประเทศไทยนะคะเป็นประเทศแรกในโลกในการประเดิม World Tour ครั้งนี้ค่ะ แจ็คสันหวังนะคะมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ ซึ่งวันรุ่งขึ้นนะคะก็ประเดิมกิจกรรมแรกเลยนะคะ เป็นการร่วมงานทอล์กโชว์นะคะ Woody เอฟ เอ็ม on Stage with แจ็คสันหวังนะคะกับคุณ Woody ค่ะ จัดขึ้นที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ ซึ่งบัตรก็โซเอาอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีค่ะท่านผู้ชม และในวันพรุ่งนี้นะคะในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะกับคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ แต่จู่ๆค่ะดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวให้อากาเซ่ต้องหัวเสียนะคะ เมื่อมีข่าวลือออกมาว่าทางผู้จัดนั้นไม่อนุญาตให้เอาอากาบงเข้าคอนเสิร์ตพี่แจ็คค่ะ